สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าแล้วจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าแล้วเนาะจ้ะเพิ่นก็แซวเมียเพิ่นเล่นตาฮักตาฮักพี่น้องจ้าคันได้เว้าเนาะเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องเดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าล่าสุด บอสบอยแล้วก็ได้แซวเมียเราเล่นคันได้เว้าเนาะอันคอนเทนต์เนาะพี่น้องจ้ะ อันเมียเพิ่นก็งามงามเพิ่นเฮ็ดอัน ขึงตาใส่ก็เป็นตาเบิงเฮ็ดหยังก็งามแฮงแงงแฮงงามพี่น้องจ้า เป็นตาฮักตาฮักอันเพิ่นก็แซวเมียเพิ่นเล่นเมียเพิ่นก็เฮ็ดหันหลังใส่ก็งามเฮ็ดจังได๋ก็งามโอ้ยเป็นตาฮักคักพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์แซวเล่นนำมันบอสก็สอนเนาะพี่น้องท่านนี้ก็ว่านี่แหละ เขาว่าได้เมียผู้งามมันหยอกมันเว้าเอาเด้อลูกบอยเบิ่งแล้วก็ตาฮักเนาะ หยอกเมียเป็นตาฮักหลาย เรื่องย่องเมียยกให้บอสบอยเลยค่ะ ย่องเมียที่หนึ่งคือบอยศิริชัยห้าห้า ท่านนี้ก็ว่า เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยบอยแอนแอน เฮ็ดท่านี้คือน้องเพชรแท้แม่แอนเป็นตาหักคักพี่น้องจ๋างามงามโซแอนแล้วสวยคัก เหลียกตากะงามพะนะผัวเพิ่นแซวเนาะเหลียกตากะงามพี่น้องจ๋าเหมือนน้องแฝกมากเลย แม่เอ้ยแม่แอนแล้วก็คือน้องแฝดน้องเพชรน้องพลอยคักเนาะพี่น้องจ๋า ชมเอาอย่างเนาะบอสบอยโพดโพบังโมบักแตงแท้ฮ่าฮ่าเป็นตาหักคักพี่น้องที่ เพิ่นแซวกันพี่พลอยอย่าหยอกน้องเพชรครับลูก เดี๋ยวมีมวยอีกคู่ฮ่าฮ่าเพิ่นแซวเห็นเนาะน้องเพชรน้องพลอยหยอกกันแต่อยากหัวพี่น้องจ้าตาหักคักสรุปแล้ว ก็เว้าเขาเพลงแหงแงงแหงงามเด้นี่แม่นบอกเพิ่นโปรโมทเพลงคือว่าล่ะพี่น้องเป็นตาหักถึงสวยถึงงาม แหงแงงแหงงามแหงงามแหงเนาะป้าป๋าบอย แม่นพี่น้องซอยแอนออรีเพิ่นก็สวยงามคักอีหลีล่ะ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังไดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาบอกสู่ฟังคือเก่าละจ้าโอเค thank you bye bye.